ริมฝั่งแม่น้ำโขง ยังมีเมืองเล็กๆที่เปี่ยมด้วยเสน่ห์และวัฒนธรรมและธรรมชาติ มุกดาหาร เมืองชายแดนที่รวมความงดงามของผู้คนหลายเผ่าพันธุ์ ประตูสู่อินโดจีน และจุดบรรจบกันระหว่างธรรมชาติและความสุขอันเรียบง่าย มุกดาหาร เมืองเล็กๆ เป็นจังหวัดชายแดนที่สำคัญทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เชื่อมต่อกับแขวงสะหวันนะเขตของสปป.ลาวผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมของภาคอินโดจีน ผู้คนหลากหลาย มากมายหลายชนเผ่าอยู่รวมกันอย่างกลมกลืน สะท้อนให้เห็นถึงความงดงามทางวัฒนธรรม วนอุทยานภูหมู อำเภอนิคมคำสร้อย จุดชมวิวที่มองเห็นทุ่งนาและเทือกเขาภูพานได้กว้างไกล ความสูงกว่า 300 เมตรเหนือจากน้ำทะเล มี 3 จุดชมวิวสำคัญ จุดทางด้านทิศตะวันออกมองเห็นภูผาเม่น และอ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็ก จุดชมวิวฝั่งตะวันตกเห็นเทือกเขาภูพานสลับซับซ้อนงดงามมาก เป็นจุดชมพระอาทิตย์ที่ตกสวยที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหาร จากเป็นจังหวัดที่ติดริมน้ำโขง จึงมีสีสันของนักช้อปปิ้ง ตลาดอินโดจีนแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองมุกดาหาร เป็นแหล่งรวมสินค้าจากนานาประเทศ เช่น จากไทย จากเวียดนาม และสปป.ลาว มีทั้งของกินของใช้ มีผ้าไหม ผ้ามัดหมี่ และสินค้าอีกมากมาย นักท่องเที่ยวสามารถเดินช็อปพร้อมชมริมฝั่งโขงได้ตลอดแนวเขื่อน ยามเย็นตลาดจะคึกคัก ด้วยเสียงหัวเราะ เสียงไฟ และกลิ่นของอาหารพื้นเมือง เมืองริมฝั่งโขงแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยวัฒนธรรมพื้นบ้านและแหล่งชุมชนที่รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมเอาไว้ ได้แก่ การทำผ้าทอมือ ผ้ามัดหมี่ ผ้าขาวม้า ตะกร้าไม้ไผ่ และหวาย วิถีชีวิตริมฝั่งโขงที่อบอุ่น เรียบง่ายและเปี่ยมด้วยรอยยิ้ม ที่นี่ยังมีอาหารพื้นเมืองที่ห้ามพลาด ข้าวเปียกญวน ก๋วยจั๊บญวน หมูยอพริกไทยดำ แหนมเนือง โคขุนหนองสูง ข้าวเกรียบสมุนไพร เหล่านี้คือของฝากชั้นดี หาได้ที่ตลาดอินโดจีน ผมขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ของจังหวัดมุกดาหาร เว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ระหว่างเล่าหากผมผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ